โอ้ยร้อน เฮ้ย
ทำดิ
ทำดิ
อยากจะดีก็ไม่ต้องเดียว จะลุยก็ไม่ต้องเลี้ยว จะเฟี้ยวก็คงต้องลองให้รู้กันไป ถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำอย่าทิ้งให้เป็นแค่ฝัน ให้มันถึงใจ อยากมันต้องสู้ซ่าอยากโดนต้องกล้าบ้าอยากเดินไปข้างหน้าต้องทุกวงในเปิดใจให้อาซาอย่าอายไม่เข้าท่าจะกักไปทำไม วันนี้ยังไม่สายถ้าจะลุย อยากมันต้องสู้ซ่าอยากโดนต้องกล้าบ้าเปิดใจให้อาซาอย่าอายไม่เข้าท่าจะกักไปทำไม วันนี้ยังไม่
ร้อนนี้มันสั้น จะทำอะไรก็ทำเลย เดินหน้าซ่าให้สุด เปิดโค้ก